แดดร่มลมตกของทุกวัน ณ หมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำ บ้านไม้หลังเก่าหลังหนึ่ง ปราณีหญิงสาววัยสามสิบห้าปี เธอกำลังง่วนอยู่กับการห่อข้าวต้มมัด ใบตองถูกพับอย่างคล่องแคล่ว ข้าวเหนียวผัดกะทิหอมหวานถูกตักใส่ลงไป ก่อนจะถูกมัดด้วยตอก กลิ่นหอมๆของข้าวต้มมัดตลบอบอวนไปทั่ว แต่ดูเหมือนว่ากลิ่นความหอมหวานนั้นจะไม่สามารถลอยไปแตะจมูกของตามาและยายสี พ่อและแม่ของเธอได้เลย ตามากับยายสี สองตายายวัยเจ็ดสิบปี นั่งอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่หน้าบ้าน ตามาสูบยาเส้น พ่นควันขโมง ส่วนยายสีนั้นก็เคี้ยวหมาก พลางพูดคุยถึงลูกชายทั้งสองคน คนโตชื่อสมชาย คนรองชื่อสมศักดิ์ ทั้งสองคนนั้นไปทำงานอยู่ที่เมืองหลวง นานๆทีถึงจะกลับมาเยี่ยมบ้าน ไม่รู้สมชายกับสมศักดิ์จะเป็นยังไงบ้างนะ เหนื่อยจากงานหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยายสีเอ่ยขึ้น น้ำเสียงและแววตาเต็มไปด้วยความห่วงใย เอ็งไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ลูกชายของเราน่ะ ขยันขันแข็งทั้งคู่ ทำงานดี เงินเดือนก็เยอะ ไม่ลำบากหรอกน่า ตามาพูด พลางพ่นควันยาเส้นออกมา แต่ก็คิดถึงนะ นานๆทีถึงจะกลับบ้าน ปีใหม่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาไหม ยายสีพูดด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อย กลับมาสิเอ็ง สมชายน่ะ มันบอกข้าว่าจะซื้อรถใหม่ จะเอามาให้พ่อกับแม่นั่งด้วยนะ ตามาพูดด้วยน้ำเสียงที่ภาคภูมิใจ อ๋อ จริงเหรอตา ดีใจจังเลยนะ สมศักดิ์ล่ะ มันโทรมาบอกว่ายังไงบ้าง ยายสีถามต่อ ด้วยสีหน้าที่ตื่นเต้น สมศักดิ์อ่ะ มันก็บอกว่าจะพาเมียกับลูกมาด้วย แล้วก็จะซื้อสร้อยทองมาฝากแม่ด้วยนะ โอ้โห อย่างนี้ข้าต้องอาบน้ำล้างคอให้เกลี้ยง เอาไว้ใส่สร้อยคอเส้นโตๆของเจ้าศักดิ์มันละล่ะตามา <laughs> ยายสีพูด พลางตบบ่าตามา สองคนตายายพูดคุยกันไปก็หัวเราะกันไปอย่างมีความสุข ปราณีได้ยินเสียงสนทนาของพ่อแม่ ก็ได้แต่ถอนหายใจ เธอคิดในใจว่า ลูกสาวคนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แท้ๆ ทำไมพ่อกับแม่ไม่เคยถามถึงบ้าง ปราณีเงยหน้ามองพ่อกับแม่ที่กำลังคุยกันอย่างมีความสุข น้ำตาเธอเริ่มคลอคลอ เธอไม่เคยได้รับความรักจากพ่อแม่เลย ตั้งแต่เล็กจนโต เธอถูกใช้ให้ทำงานหนัก หาเงินมาให้พ่อแม่ ส่วนพี่ชายทั้งสองไม่ต้องทำอะไร เรียนจบก็ไปทำงานที่ในเมืองหลวง นานๆทีจะกลับมาบ้าน มีเพียงของฝากเล็กๆน้อยๆ และเงินให้พ่อแม่เพียงน้อยนิด แต่พ่อกับแม่นั้นกลับเอาแต่พูดชมลูกชายไม่ขาดปาก เที่ยวไปแวะเวียนพูดโอ้อวดให้ชาวบ้านได้ฟังว่าลูกชายนั้นได้ทำงานดี มีของฝากมากมาย และส่งเงินมาให้พ่อกับแม่ใช้ไม่ขาดมือ ปราณีได้แต่เก็บความน้อยเนื้อต่ำใจไว้ในอก เธอเคยคิดจะหนีออกไปจากบ้าน หลายครั้งหลายครา แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะเป็นห่วงพ่อกับแม่ ถึงแม้ท่านจะไม่รักเธอ แต่เธอก็รักท่านและอยากดูแลท่านต่อ แม่จ๊ะ พรุ่งนี้หนูจะไปขายของที่ตลาด แม่จะเอาอะไรไหม ปราณีเอ่ยถาม ไม่เอาหรอก ไปขายของก็ตั้งใจขายล่ะ ขายให้มันหมดหมด จะได้มีเงินมาให้พ่อกับแม่เอาไว้เก็บไว้กำ เอาไว้ใช้ แล้วอย่าให้รู้นะ ว่าแกน่ะ แอบเก็บเงินเอาไว้ ซื้อของใช้สุรุ่ยสุร่าย ยิ่งยุคข้าวยากหมากแพงอยู่แล้วด้วย อย่าทำตัวไร้สาระให้มันมากเลย ยายสีพูดโดยไม่มองหน้าปราณี จ้ะแม่ ปราณีตอบรับ แต่ใจนั้นก็รู้สึกเจ็บปวด เช้าวันต่อมา ปราณีตื่นแต่เช้ามืด เตรียมข้าวของไปขายที่ตลาด เธอทำขนมข้าวต้มมัดขาย ขนมของเธอนั้นอร่อย ขายดีมีลูกค้าประจำมากมาย ปราณีทำงานหนัก เก็บหอมรอมริบ ส่งเสียตัวเองเรียนจนจบ และยังส่งเงินให้พ่อและแม่ใช้ทุกเดือน แต่พ่อกับแม่ก็ไม่เคยพอใจ ยังคงบ่นว่าเธอนั้นหาเงินได้น้อย สายลมเย็นๆพัดพาเอาใบไม้ปลิวว่อน บ่งบอกให้รู้ว่าใกล้ถึงสิ้นปีแล้ว ตามากับยายสีนั่งอยู่ที่หน้าบ้านด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม วันนี้ลูกชายทั้งสองคน สมชายและสมศักดิ์จะกลับมาเยี่ยมบ้าน เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่ม รถยนต์สองคันวิ่งเข้ามาจอดเทียบที่หน้าบ้าน สมชายและสมศักดิ์ลงมาจากรถของแต่ละคน พร้อมด้วยของฝากมากมาย ตามากับยายศรีรีบเข้าไปทักทายลูกชายทั้งสอง ด้วยความดีใจ มาถึงกันแล้วเหรอลูก เหนื่อยไหม ยายศรีถามด้วยความห่วง ไม่เหนื่อยเลยครับแม่ สมชายและสมศักดิ์ตอบพร้อมกัน รถคันนี้สวยจังเลยนะ ซื้อมาใหม่หรือ ตามาถาม สายตาเป็นประกายมองรถยนต์คันใหม่ของลูกทั้งสองคน อย่างชื่นชม ครับพ่อ ซื้อมาใหม่ครับ ผมตั้งใจจะเอามาให้พ่อกับแม่นั่งเที่ยวเลยนะ สมชายตอบ ผมก็เหมือนกันครับ ผมจะพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวในเมือง ไปไหม สมศักดิ์พูดเสริม ตามากับยายศรีดีใจมากที่ลูกชายทั้งสองคนนั้นซื้อรถยนต์คันใหม่ ทั้งสองคนคุยโม้โอ้อวดเรื่องรถยนต์คันใหม่ของลูกชายให้ชาวบ้านฟังจนชาวบ้านนั้นเอือมระอา นี่นี่นี่สมชายกับสมศักดิ์น่ะมันขยันขันแข็งทำงานดีเงินเดือนก็เยอะซื้อรถยนต์คันใหม่ตั้งใจจะเอาให้พ่อกับแม่มันมานั่งเที่ยวด้วยนะ ตามาพูดกับชาวบ้านด้วยน้ำเสียงที่ภาคภูมิใจ ลูกชายของฉันทั้งสองคนน่ะมันกตัญญูรู้คุณพ่อแม่มันไม่เหมือนกับลูกสาวบางคน ยายศรีพูดเสริมพลางเหลือบตามองไปที่ในบ้านที่ปราณีนั่งอยู่ ปราณีนั่งอยู่ในบ้านเธอได้ยินคำพูดของแม่เธอก็ได้แต่ถอนหายใจยาว รถยนต์ทั้งสองคันนั้นเงินที่ซื้อมาส่วนหนึ่งก็มาจากการขายวัวที่พ่อกับแม่นั้นแบ่งให้ลูกๆทั้งสามคนคนละห้าตัว พ่อและแม่นำเงินเก็บของเธอไปซื้อวัวมาทั้งหมดสิบห้าตัว และปราณีเป็นคนเลี้ยงวัวทั้งหมดนั้นตั้งแต่แรกเธอตั้งใจจะเก็บวัวเอาไว้เพื่อเป็นทุนขยายร้านขนมของเธอ วันเวลาผ่านไป สมชายและสมศักดิ์ใกล้จะถึงเวลาที่จะต้องกลับไปทำงานที่เมืองหลวงแล้วตามากับยายศรีเดินวนไปวนมาสั่งให้ปราณีทำนู้นทำนี่เตรียมของฝากให้ลูกชายสุดที่รัก ปราณีเอาข้าวในยุ้งไปสีสิเอาสักสองกระสอบนะสมชายกับสมศักดิ์จะได้เอาไปกินที่เมืองหลวงด้วย ตามาสั่ง ปราณีชะงักมองหน้าพ่อเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรมากระแทกกลางใจ ข้าวในยุ้งนั้นเธอเป็นคนปลูกเป็นคนดูแลตั้งแต่หว่านไถดำนาเกี่ยวข้าวแล้วก็ตากจนถึงขั้นเก็บเข้ายุ้งทั้งหมดนั้นล้วนเป็นน้ำพักน้ำแรงของเธอ พ่อจ๋าข้าวในยุ้งหนูเป็นคนปลูกนะจ๊ะปราณีพูด เออ ข้ารู้แต่พี่ชายของเองน่ะเขาทำงานหนักไม่มีเวลามาทำนาอยู่ในเมืองก็ต้องเสียเงินซื้อข้าวกินเอาข้าวนี่แหละไปกินจะได้มีแรงทำงานแถมประหยัดตังค์ด้วยไหนจะต้องหาเงินผ่อนรถกันอีก ตามาพูดทำเหมือนนั่นเป็นเรื่องปกติ ยายศรีเดินมาพูดสมทบต่อใช่เอาไปเถอะข้าวแค่นี้ทำนาใหม่ก็ได้แล้วลูกชายของเราน่ะเขาทำงานหาเงินส่งมาให้เราใช้ไม่เหมือนลูกสาวบางคนหรอกนะให้ทีก็แทบจะไม่พอใช้ ยายศรีพูดพร้อมกับมองปราณีด้วยหางตา ปราณีกัดฟันแน่น น้ำตาคลอ เธอรู้สึกน้อยใจและเจ็บปวด แม้เธอจะไม่เคยหาเงินเป็นก้อนมาให้พ่อกับแม่เลยทุกวันนี้ แต่ก็ได้เธอนั้นเป็นคนหาเงินจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้านทุกอย่าง ทั้งยังหุงหาอาหาร และยามเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เป็นเธอนั่นแหละที่พาพ่อและแม่ไปหาหมอ แต่พ่อแม่นั้นกลับไม่เคยเห็นเธอในสายตาเลย ข้าวที่เธอปลูก เธอเหนื่อย แต่กลับต้องมายกให้พี่ชาย ที่นานๆทีจะกลับเข้ามาบ้านที แค่มาเยี่ยม และไม่เคยช่วยเหลืองานอะไรในบ้านเลยสักครั้ง แต่ปราณีก็ทำอะไรไม่ได้ เธอเดินเข้าไปในยุ้งข้าว ตักข้าวใส่กระสอบ สองกระสอบใหญ่ๆ น้ำหนักที่มากมาย แต่ก็ไม่หนักเท่าความเจ็บปวดในหัวใจของเธอเลย สมศักดิ์และสมชาย ยืนมองน้องสาวยกข้าวในกระสอบ ด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย ไม่มีแม้แต่คำพูดขอบคุณ หรือความรู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย แม้กระทั่งจะช่วยน้องยกข้าว ก็ไม่มีเลยสักคำ เพียงเพราะว่ากลัวเสื้อผ้าจะเปื้อนและยับยุยี่ ปราณีแบกข้าวออกมาวางเอาไว้ที่หน้าบ้าน เธอหันหลังกลับและเดินเข้าบ้านไป ปิดประตูและปล่อยโฮออกมา เสียงสะอื้นดังระงม ราวกับจะระบายความเจ็บปวดในหัวใจที่สั่งสมมาตลอดชีวิต วันเวลาผ่านไป ตอนนี้ขนมของปราณีขายดีขึ้น เธออยากขยายร้าน และขายขนมให้หลากหลาย และเพิ่มปริมาณให้มากขึ้นด้วย จะได้มีเงินเก็บเยอะๆ เธอจึงคิดจะขายวัวที่เหลือในคอกอีกห้าตัวของเธอ ออกไปสักตัวหนึ่ง เพื่อนำเงินมาเป็นทุนทำขนม พ่อจ๊ะ แม่จ๊ะ หนูอยากจะขายวัวออกไปสักตัว เพื่อที่จะเอาเงินมาทำทุน หนูอยากจะขยายร้านขนมจ้ะ ปราณีพูดกับพ่อแม่ ไม่ได้ วัวในคอกนั่นมันเป็นของพ่อกับแม่ ใครก็ห้ามเอาไปขายทั้งนั้น ตามมาพูดเสียงดัง ใช่ แกจะเอาไปขายทำไม แกก็มีเงินจากที่ขายขนมอยู่แล้วนี่ ก็เอาเงินจากนั่นแหละ ไปขยายร้านสิ มันไม่พอใช้หรือ ยายสีพูดเสริม เงินของหนูมันก็ไม่พอหรอกแม่ ปกติหนูก็เอาเงินให้แม่เป็นคนเก็บตลอด แล้วไหนหนูจะต้องส่งเงินให้พ่อกับแม่อีก ไหนจะค่าใช้จ่ายในบ้าน หนูอยากมีเงินเก็บมากกว่านี้ หนูอยากได้อนาคตดีๆเหมือนพี่ๆบ้าง แล้ววัวนั่นน่ะ มันเป็นของหนูไม่ใช่เหรือจ๊ะ ซื้อมาสิบห้าตัว ให้พี่ไปคนละห้า ที่เหลือในคอกนั่นมันก็ต้องเป็นของหนูไม่ใช่หรือ ตอนซื้อมา หนูก็เป็นคนเลี้ยง ทำไมพ่อกับแม่ถึงพูดแบบนี้กันล่ะ ปราณีพยายามพูดอธิบาย แกอย่ามาเถียงข้า พ่อกับแม่น่ะ ไม่ให้ขายก็คือไม่ให้ขาย ถ้าขืนยังพูดไม่รู้เรื่องอยู่แบบนี้ แกออกไปจากบ้านของข้าเลยนะ ไม่ต้องมาอยู่ให้เห็นหน้าอีก ตามาพูดตะคอกใส่ปราณี ปราณีเสียใจมาก เธอเดินออกจากบ้านไป น้ำตาไหลพราก เธอไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงรักลูกไม่เท่ากันเลย หลังจากนั้น ปราณีก็ย้ายไปกางมุ้งนอนที่แผงขายขนมของตัวเองที่ตลาด และนานๆจะเข้าบ้านที วันหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งมาซื้อขนมของเธอ เขาชื่อสมคิด เป็นคนต่างถิ่น ได้มาทำงานอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ สมคิดแอบชอบปราณีตั้งแต่แรกเห็น เขาแวะเวียนมาซื้อขนมของเธอทุกๆวัน และคอยช่วยเหลือเธอ ปราณีก็รู้สึกดีกับสมคิดเช่นกัน ทั้งสองคนเริ่มคบหากัน และไม่นานก็ตัดสินใจแต่งงานกัน ตามากับยายศรีไม่ชอบสมคิด เพราะเขาเป็นคนต่างถิ่น และดูไม่มีฐานะ แต่ปราณีก็ไม่สนใจ เธอยืนยันที่จะแต่งงานกับสมคิด และย้ายออกไปอยู่กับสมคิดที่บ้านของเขา หลังจากที่ปราณีย้ายออกไปแล้ว ตามากับยายศรีก็อยู่กันตามลำพัง ลูกชายทั้งสองคนก็ไม่ค่อยได้กลับบ้าน นานๆถึงจะโทรมาทีนึง ส่งเงินมาให้บ้าง แต่ก็ไม่มาก เพราะต้องหาเงิน ส่งค่างวดรถด้วย และดูแลลูกเมียของเขา ส่วนปราณีนั้นเมื่อแต่งงานแยกบ้านออกไปแล้ว ด้วยความที่พ่อและแม่ไม่ชอบหน้าสามีเธอ เงินที่เธอหามาได้ เธอก็ไม่ได้ให้แม่เป็นคนเก็บให้อีกแล้ว ปราณีจะแบ่งเงินให้พ่อและแม่ใช้ เป็นเงินเดือนเพียงเท่านั้น และสิ้นเดือนจะแวะเวียนมาเยี่ยมพ่อแม่ที ตอนนี้ตามาและยายศรีเริ่มมีความรู้สึกเหงา และคิดถึงปราณีขึ้นมา ตา ฉันคิดถึงปราณีจัง ยายศรีพูดกับตามา น้ำเสียงเศร้าสร้อย ข้าก็คิดถึง ข้าไม่น่าไล่ลูกมันไปอยู่บ้านผัวมันเลย ตามาพูดด้วยน้ำเสียงที่สำนึกผิด งั้นเราไปหาปานีกันไหม ยายศรีพูด ไปสิ ปะ พรุ่งนี้เราไปหาลูกกันเถอะ เช้าวันต่อมา ตามาและยายศรีก็เดินทางไปหาปราณี อีกอำเภอหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของสมคิด ปราณีดีใจมากที่เห็นพ่อกับแม่มา เธอต้อนรับพ่อและแม่เป็นอย่างดี และหาข้าวหาปลาให้กินจนอิ่มหนำ ตามาและยายศรีรู้สึกผิดที่เคยทำไม่ดีกับปราณี ปราณี พ่อกับแม่ขอโทษที่เคยทำไม่ดีกับลูกนะ ตามาพูด น้ำเสียงที่สั่นเครือ พ่อกับแม่ไม่น่าไล่ลูกไปเลย พ่อกับแม่คิดถึงลูกมากๆเลยนะ ยายศรีพูด น้ำตาก็พลางไหล ปราณีโอบกอดพ่อและแม่ของเธอ น้ำตาเธอไหล เธอให้อภัยพ่อและแม่ เธอไม่ถือโทษโกรธพ่อแม่เลยแม้แต่น้อย หนูไม่โกรธพ่อกับแม่หรอกค่ะ ปราณีพูดให้อภัยพ่อและแม่จากหัวใจ หลังจากนั้นตามาและยายศรีก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของลูกเขย สมคิดก็ดูแลตามาและยายศรีอย่างดี เหมือนพ่อแม่ของตัวเอง ตามาและยายศรีนั้นรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขมาก ส่วนสมชายและสมศักดิ์ลูกชายทั้งสองคน หลังจากที่พ่อและแม่ไปอยู่ที่บ้านปราณีแล้ว เขาก็ไม่เคยกลับมาเยี่ยม และไม่เคยส่งเงินมาให้ตามาและยายศรีเลย ทั้งสองเสียใจมาก ที่ลูกชายทั้งสองคนนั้นอกตัญญูและเงียบหายไป ไม่ยอมกลับมาเยี่ยมพ่อและแม่ ไม่น่าเชื่อเลยนะ ลูกชายที่เราเคยรัก เคยภาคภูมิใจ จะมาอกตัญญูกันแบบนี้ ตามาพูดด้วยความเสียใจ ข้าเลี้ยงลูกข้ามาผิด ข้าสอนลูกไม่ดีเองแหละ ยายศรีพูด พลางน้ำตาไหลไม่หยุด เราโชคดีนะที่ยังมีปราณีอยู่ ถึงแม้เราจะไม่เคยทำดีกับมัน แต่ลูกมันก็ยังรัก แล้วก็ยังดูแลเราอยู่ ตามาพูด ตามากับยายศรีรู้สึกสำนึกผิดที่เคยทำไม่ดีกับปราณี และรักลูกไม่เท่ากันมาตลอด การรักลูกไม่เท่ากัน สร้างความเจ็บปวดให้แก่ลูก และทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัว ลูกที่ดีควรตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ไม่ใช่เนรคุณหรืออกตัญญู ความสุขไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือวัตถุ แต่อยู่ที่ความพอเพียงในหัวใจ การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดี ทำให้จิตใจสงบ และครอบครัวมีความสุขตลอดไป